ซักประวัติหรือยังคะ ซักประวัติยัง เราวัดความดัน
เก็บไว้เลยนะคะ วันนี้มาฉีดเข็มสามนะคะ หนักเท่าไหร่นะสี่สิบเก้า ร้อยหกสิบหก ประจำเดือนครั้งล่าสุดค่ะ
เจอวันนั้นน่ะวิ่งวิ่งจับแบบ ตัวใหญ่เลยนะใหญ่
แบบข้างหัวแบบ
เอาช่วงล็อกเมื่อกี้
เขาบอกว่าหนูเป็น
อะไรนะ ทำร้ายเด็ก ล็อกเด็กเมื่อกี้ เออ ช่วงนี้เป็นลม
หนูก็กลัวว่าท่านรองจะรอไง
เที่ยง
หนูก็เลยมาก่อน
ผมก็เลยผมก็เลยลืมไปว่า เอ๊ะ รู้จุดที่ผมอยู่เปล่า แกก็บอกว่าเอาเลยครับ โอเค เนี่ยไปเดินแปรงฟันอย่างนี้เห็นนั่นเนี่ย ห้องผมเคยไปยัง
อ่า
รองรองอัคราอัครวัฒน์หนึ่งคนคนที่สองคนที่สามรองศิลาสามคน
อืม ค่ะ
รองศิลาเสร็จคนที่สี่ก็เป็นเนี่ยรองสันสนีเนี่ยห้องนี้เจ้าของห้องนี้ข้างล่าง
อืม
ถ้ารองรองคนที่สามรองศิลาก็ห้องอยู่อีกตึกหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้นะที่นี่จะมีรองอยู่สามรองที่อยู่นี้
อืม ค่ะ
มันไม่มีที่ฮะไม่น่าไม่สามารถมานั่งรวมกันได้แล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วผมยังต้องทำหน้าที่ดูแลฝ่ายด้วยคุมงานด้วยก็เลยครับก็เรียนว่าในการที่จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยนะครับเราต้องยึดตามแนวทางของส่วนกลางนะครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับซึ่งแนวทางหลักๆที่เราเตรียมไว้นะฮะเราก็ยึดหลักอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับเข็มสามนะครับ ซึ่งต้องเรียนว่าจังหวัดบุรีรัมย์ขณะนี้นี่มีเป้าหมายในการที่จะฉีดวัคซีนเข็มสามให้กับประชาชนเนี่ยนะครับประมาณ หกแสน คนนะครับ ซึ่งในระยะแรกเนี่ยเราก็จะฉีดให้กับกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับนะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือกลุ่มที่พนักงานบริการนะฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านอาหารแคชเชียร์ต่างๆนะครับพนักงานไปรษณีย์นะครับพนักงานตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าทางห้างร้านสะดวกซื้อนะครับรวมทั้งกลุ่มที่ส่งอาหารนะ Grab Food Panda อะไรต่างๆนะครับเราต้องฉีดกลุ่มนี้นะฮะเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีหน้าที่ที่จะบริการนะฮะหรือพบปะประชาชนค่อนข้างจะมากนะครับ ซึ่ง หกแสน คนเนี่ยในล็อตแรกเนี่ยคิดว่าเราตั้งเป้าว่าถ้าวันละหมื่นคนเนี่ยก่อนสงกรานต์เนี่ยเราก็จะฉีดได้ประมาณ สองแสน คนในล็อตแรกซึ่งเราก็คิดว่า หกแสน คนเป้าหมายเนี่ยก่อนจะถึงหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยน่าน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราคาดการไว้นะครับ เรื่องที่สองนะครับที่เราวางเป้าหมายไว้ก็คือว่าเราเรามั่นใจนะครับในศักยภาพการให้บริการนะครับของสถานพยาบาลของ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยโรงพยาบาล นะครับต่างๆไม่ว่าเป็นโรงพยาบาล บุรีรัมย์หรือโรงพยาบาลประจำอำเภอต่างๆก็สามารถที่จะดูแลได้ค่อนข้างจะดีนะครับ อันที่สองก็คือกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยเรามี เอช ไอ นะครับเรามีเจอแจกจบซึ่งตอนนี้กระจายครอบคลุมไปทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเราจึงมั่นใจเรื่องระบบบริการของเรานะครับ เรื่องที่สามเรามั่นใจว่า เราจะทำได้นะครับก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เนี่ยเรามีการประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบในเรื่องที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารับวัคซีนซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มสามเนี่ย จะทำให้พวกเรามี ความมั่นใจที่จะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นได้ซึ่งการประชาสัมพันธ์เราเป็นทุกรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของสื่อของในจังหวัดเองก็ดีสื่อของเขตเองก็ดีนะครับแล้วแม้กระทั่งเราเอาจากสื่อส่วนกลางซึ่งมาขยายต่อในภาคพื้นของจังหวัดเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ทำ หนังสือนะครับหนังสือราชการนะครับขอความร่วมมือไปทางหน่วยราชการต่างๆนะหัวหน้าส่วนต่างๆแล้วก็ ทาง ส่วนราชการส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะให้ข้าราชการหรือว่าเจ้าพนักงานพนักงานที่สังกัดบุคลากรที่สังกัดของหน่วยงานต่างๆนะครับได้เข้ามารับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ ก็ก็ยืนยันว่าเราน่าจะมีความพร้อมนะครับก่อนหนึ่งพฤษภาหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นตามที่ส่วนกลางได้กำหนดเรายึดหลัก สามสี่ข้อนี้นะครับก็สามารถที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นได้แน่นอนนะครับ ก็เรียนว่า บุรีรัมย์เรามีความพร้อมครับในการที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปด้วยหลักอย่างที่ผมได้เรียนมาสักครู่ครับ
ส่วนจุดบริการนี้เราได้มีการเปิดเพิ่มขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ขณะนี้เนี่ยทุกๆอำเภอก็มีการจุดบริการที่จะเปิดการฉีดวัคซีนมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเป้าหมายที่ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมารับบริการได้เราก็มีบริการเชิงรุกนะครับถ้าตอนนี้ที่ไปในแต่ละอำเภอเราก็จะเห็นมีการ ลุกจากหน่วยบริการนะครับอาจจะไปโดยสามล้อข้างพ่วงข้างบ้างนะครับหรือไปในหน่วยเคลื่อนที่แบบรูปแบบอื่นๆเข้าไปสู่กลุ่มหกศูนย์แปดนะครับส่วนจุดบริการอื่นๆนะครับสำหรับ ผู้ที่สามารถเดินทางมารับบริการได้ด้วยตัวเองนะครับเราก็จะมีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลนะครับหรือ ทางพสตเองก็ยินดีที่จะให้บริการซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีความหลากหลายในแต่ละหน่วยแต่ ที่ทุกหน่วยที่เหมือนกันก็คือที่โรงพยาบาลนะก็มีให้บริการครับ
แล้วส่วนสถานการณ์ผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อณขณะนี้ของบุรีรัมย์แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนต่อต่อวันนะครับก็ก็ถือว่าก็ว่าเนื่องจากว่าต้องเรียนว่าโอไมครอนตอนนี้เนี่ยครอบคลุมนะครับในประเทศไทยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือเดลต้าอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เนื่องจากว่ามีการติดติดต่อกันได้ง่ายนะฮะแต่ว่าความรุนแรงก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับเราก็สามารถควบคุมนะฮะในเรื่องของการติดในการในการเสียชีวิตนะครับของผู้ป่วยที่ที่ติดเชื้อโอไมครอนนะครับก็การติดเชื้อการการเสียชีวิตของผู้ป่วยในในช่วงนี้เนี่ยก็ก็ไม่ไม่ได้มากนะครับไม่ยังยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของของประเทศหรือของโลกนะครับ